กราบท่านอาจารย์และวิทยากรทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นขอกราบท่านขอบพระคุณท่านอาจารย์และวิทยากรทุกท่านที่กรุณาชาวใต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากได้ฟังเทป เก่าๆแล้วก็ที่ไม่นานมานี้นะฮะที่เขาถามถึงเรื่องการทำบุญเขาบอกว่า ทำบุญที่วัด ก็ถามว่าไปทำบุญกับใคร ก็บอกว่าไปทำบุญกับพระภิกษุ ก็ถามว่าพระภิกษุคือใคร ก็มีคำตอบว่าพระภิกษุคือผู้ที่บวชในบวรพุทธศาสนาเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอน สละบ้านเรือนทรัพย์สินเงินทอง ทีนี้ ก็ ถ้าดูในณปัจจุบันนี้ ก็รู้สึกจะไม่ค่อยเห็น ในลักษณะนี้นะฮะ เพราะนั้นการที่เราจะไปทำบุญกับพระภิกษุเช่นนั้น มันเป็นการ ส่งเสริมให้เขาทำผิดยิ่งขึ้น แล้วเราจะไปทำบุญกับใครคะถ้าอย่างนั้น
เข้าใจธรรมะนี่เป็นบุญหรือเปล่าคะ
เป็นบุญค่ะ
ไม่ยากที่จะต้องไปขวนขวายที่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอกาสไหนก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ดีก็ทำ เพราะว่าถ้ากุศลจิตไม่เกิดขณะนั้นอกุศลก็เกิด ต้องไม่ประมาทแม้กุศลเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าขณะนั้นอกุศลเกิดก็ทำสิ่งที่ดีงามไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ทำดีเพราะรู้ว่าถ้าไม่ทำนะคะ ก็เป็นอกุศล และก็ทำดีเท่าไหร่ก็ไม่พอจนกว่าจะมีการ เข้าใจถูกต้องว่าขณะนั้นเป็นอะไร
คือสรุปว่าให้เรา ฟังพระธรรมให้เข้าใจ
นั่นเป็นสาวกหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะสาวกค่ะ
ค่ะ
คือผู้ฟัง
และพระผู้มีพระภาคทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อใคร
เพื่อสาวกค่ะ
ค่ะ เพื่อให้ให้ผู้ที่สามารถจะเข้าใจธรรมะได้ ได้มีโอกาสได้ฟัง แล้วก็มีความเข้าใจเพิ่มขึ้น
ค่ะ
บุญอะไรสูงสุด
บุญอะไรสูงสุดเข้าใจพระธรรมคำสอน
ค่ะ เพราะถ้าปัญญาไม่เกิดก็ดับกิเลสไม่ได้
อืมใช่ ถ้าเช่นนั้นก็ถามอีกเหมือนอย่างที่เขาบอกถามว่าเราจะไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วถ้าเราไม่ไปทำกับพระภิกษุจะไปทำกับใคร
เมื่อ วันอาทิตย์ก็สนทนากันเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า เปรต ก็ดีนะฮะหรือเทวดาก็ดีคืออมนุษย์นะครับมีทั้งเปรตและเทวดา โดยเฉพาะภพภูมิที่เป็นเปรตอสุรกายนะครับ สามารถที่จะมีโอกาส อนุโมทนาในส่วนกุศลที่มีผู้อุทิศให้ ซึ่งยังถ้าเป็นผู้ที่เขามีความผูกพันนะฮะเขาก็ย่อมที่จะมีความปลื้มปิติที่ว่าญาติญาติเขาเนี่ยระลึกถึงในความ ลำบากเดือดร้อนอย่างยิ่งนะ ลำบากเดือดร้อนอย่างยิ่ง อย่างเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าเรามีญาตินะที่เราเราได้ตกอยู่ในความลำบากเราก็ต้องคิดถึงญาติก่อนฉันใด เปรตเนี่ยครับเขาเป็นโอปปาติกะกำเนิด ตายปุ๊บก็เกิดเป็น ผุดมาเต็มร่างนะฮะเพราะเขาก็จะจำได้ว่าใครเคยเป็นญาติเขา แล้วเขาต้องมาทุกข์ยากอย่างเงี้ยเขาก็รู้ด้วยว่าเพราะอะไร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ มีโอกาสจะอุทิศส่วนกุศล แต่การที่จะ อุทิศส่วนกุศลได้ก็ต้องมีผู้เจริญกุศล นะฮะถ้าเราจะพูดถึงทานกุศลนะฮะเอาเอาประเด็นทานกุศลเลย นะครับ ก็มีผู้ให้และผู้รับ ต้องมีความบริสุทธิ์ทั้งผู้ให้และผู้รับ โดยสรุปนะคือผู้ให้ ด้วยกุศลจิต นะครับไม่ใช่ด้วยความไม่รู้ และอยาก นะครับเอาหรือเอาของที่ไม่สมควรไปเทาไปให้กับผู้ที่ไม่สมควรเช่นเอาของที่ไม่สมควรกับพระภิกษุเนี่ย ไปให้พระภิกษุเนี่ย ไม่มีทางเลยนะครับที่เปรตจะอนุโมทนาได้ แต่เราไม่รู้เราก็คิดไปตามเรื่องเราคนให้ก็อยากให้คนรับก็อยากได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความบริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้เนี่ยก็คือมีกุศลจิตที่มีการสละในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้รับ เป็นประโยชน์กับผู้รับนะฮะถ้าผู้รับเป็นพระภิกษุก็ ถวายของที่สมควรกับพระภิกษุ ถ้าผู้รับเป็นคฤหัสถ์ก็ให้ของที่สมควร นะครับไม่ใช่ให้สิ่งที่เป็นโทษกับเขา ให้เราเข้าไปจะไปเป็นอกุศลก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะไปให้เขาเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอยู่ได้นะครับและอันส่วนที่สองก็คือความบริสุทธิ์ของผู้รับ ซึ่งผู้รับบริสุทธิ์เนี่ยครับก็คือถ้าเป็นภิกษุ นะครับก็ต้องประพฤติตามพระธรรมวินัยถ้าเป็นภิกษุที่ทุศีลเนี่ยนะครับ มีผู้ มีตัวอย่างในพระไตรปิฎกนี่ผมสรุปสั้นๆเพราะว่าเคยสนทนาไปแล้วนะครับว่า มี ผู้ ถวายทานกับภิกษุที่ทุศีลนะฮะถึงสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพอครั้งที่สามเนี่ย อมนุษย์นะ เปรตเนี่ย บอกเลยนะฮะ ว่า ถูก ปล้นถูกภิกษุผู้ทุศีลเนี่ยปล้น เขาอนุโมทนาไม่ได้ เพราะ ผู้รับ เป็นผู้ทุศีล จริงๆนั่นข้อความนะครับพระไตรปิฎกนะครับซึ่งข้อความได้บันทึกไว้ในในการสนทนาคราวก่อนๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้รับไม่บริสุทธิ์ ทีนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่ที่จะต้องเป็นภิกษุ เป็นบรรพชิตเท่านั้นนะผู้ที่มีศีลมีกัลยาณธรรม เพราะสังฆรัตนะเนี่ยนะไม่ได้หมายถึงพระภิกษุ ภิกษุณีเท่านั้น แม้อุบาสกอุบาสิกาท่านจิตตคหบดีท่านวิสาขา มิคารมาตาอีกหลายๆท่านนี่นะครับท่านเป็นพระอริยบุคคล เป็นสังฆรัตนะเพราะฉะนั้นก็มีตัวอย่างนะครับว่านางเวมานิกเปรตเนี่ย ลำบากเดือดร้อนไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ นะครับแล้วก็มีคนเห็นเข้าบอกอยากจะช่วยจังเลยคือเบาสุดแล้วนะฮะเวมานิกเปรตเนี่ยก็คือยัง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 ใกล้ ยังมีโอกาสที่จะ พบปะกับมนุษย์หรือเห็นกันได้บ้างหรืออะไรเงี้ยเผอิญที่เจอเขาเนี่ยเขาก็จะช่วยไปจะเอาผ้าให้เลยเห็นเดือดร้อนแล้วเกิดว่าถึงให้เขาก็รับไม่ได้แล้วจะทำอย่างไร นางเปรตก็บอกว่าในกลุ่มของท่านเนี่ยมีอุบาสก ผู้มีศีลนะครับก็ขอให้ทำประโยชน์กับอุบาสกนั้นนะครับ ชนเหล่านั้นก็ให้ท่านอาบน้ำแล้วก็ให้ท่านให้ท่านใส่ผ้าใหม่อะไรเรียบร้อยนางเปรตอนุโมทนาทันที นะไม่ไม่ได้เป็น ต้องเป็นพระภิกษุด้วยแต่เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม ก็อนุโมทนาได้ แต่ว่า เปรตเขารู้นะฮะเพราะเขาอยู่ในภพภูมิที่เป็นอมนุษย์เนี่ยเขารู้ ใครทุศีลยังไงยังไงก็ทำไป ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้ให้ก็ไม่บริสุทธิ์ เพราะผู้ให้เนี่ยมีแต่ความอยากอยากได้บุญให้เพราะว่าอยากได้บุญจะได้ไปเกิดใน อะไรฮะระดับชั้นของสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้ นะฮะให้ด้วยความเห็นผิดว่าต้องทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะได้ดีนะครับแล้วความไม่รู้อะไรมากมายเต็มไปหมดวิชาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับบริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้ผู้รับไหมอันนี้เราพูดถึงเฉพาะทานเนี่ยนะครับ แล้วทั้งหมดที่สำคัญคือไม่รู้จักว่าอะไรนะคือกุศล จึงเข้าใจผิดไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่กุศลนะเราคิดว่าเป็นกุศล เปรตเดือดร้อนนะฮะ ครั้งที่สามเนี่ยเปรตเราพูดง่ายๆโวยเลยเราไม่ไหวแล้ว ครั้งที่หนึ่งก็อนุโมทนาไม่ได้ ครั้งที่สองถวายอีกก็อนุโมทนาไม่ได้ จนครั้งที่สาม นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความ แต่ในยุคก่อนนะครับ ท่านอาจารย์เขาก็มี ท่านผู้มีปัญญาท่านรู้แล้วท่านก็หยิบยกเรื่องราวนี้มาแสดงเอาไว้นะฮะ ในยุคนี้ไม่มีผู้ที่ จะรู้จุติปฏิสนธิหรือว่าจะอย่างมีคุณอย่างท่านพระมหาโมคคัลลานะนะที่จะเจอเปรตสี่ สี่ตนเนี่ยแล้วก็ถามว่าไปนะไปทำอะไรมาจึงเอาค้อนมาทุบหัวมาอะไรอย่างเงี้ยฮะจิกเนื้อกินอะไรเพราะว่าในยุคนั้นมี ผู้ที่มีคุณอันประเสริฐแล้วมีฤทธิ์ที่ท่านจะรู้ได้อย่างนั้น แต่ยุคนี้แม้ไม่ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ข้อความในพระไตรปิฎกมีนี่ฮะแล้วมีตัวอย่างเนี่ยท่านอาจารย์ให้ คุยกันเรื่องตัวตัวอย่างชีวิตเปรตนะฮะ ก็มีในพระไตรปิฎก
แล้วคุณโกอนุโมทนาคนไม่ฟังธรรมะไหม ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่อนุโมทนาในอกุศลใดๆทั้งสิ้น แม้แต่เปรตนะคะ เมื่อมีผู้ที่ถวายทานแก่พระภิกษุทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ เปรตไม่อนุโมทนาเลย เพราะภิกษุเป็นผู้ทุศีล เป็นผู้ตรงไหมคะ จะอนุโมทนาในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในการกระทำที่ผิดได้อย่างไร นั่นเปรตนะคะ แล้วมนุษย์ทุกวันนี้ พวกเราทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่พวกเราขอโทษนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้เข้าใจธรรมะ อนุโมทนาหรือเปล่า
มัน
ถ้าภิกษุเป็นผู้ทุศีล แล้วก็มีผู้ถวายทาน ใครอนุโมทนาบ้าง ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ เปรตก็ยังไม่อนุโมทนา เพราะฉะนั้นคนที่รู้ก็ไม่อนุโมทนา แต่คนไม่รู้เขาอาจจะดีใจ เห็นมีการถวายทานใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้รู้จะอนุโมทนาต่อผู้ที่ทุศีลได้อย่างไร เพราะว่าผู้ที่ทุศีลก็คือว่าผู้ที่ บวช แต่ไม่ได้ศึกษาธรรมะ และไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย แล้วทำอะไร แล้วก็คฤหัสถ์ก็ ถวายทาน นะคะ ให้ใครไปทำอะไร ทำไมไม่คิดให้ลึกซึ้ง ใช่ไหมคะว่าประโยชน์อยู่ที่ไหน และจะให้อนุโมทนาหรือ แต่ถ้าใครก็ตามนะคะ ทำกุศลช่วยคนยากจนเด็กนักเรียน ชาวนาชาวไร่ไม่มีที่ดินอะไรอย่างนั้นนะคะ อนุโมทนาในกุศลของเขาที่ทำประโยชน์ ทำสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ ให้เขาได้มีโอกาสที่จะได้มีชีวิตที่สะดวกสบาย ซึ่งต่อไปเขาก็คงจะมีโอกาสได้ฟังธรรมะ ถ้าเขาได้สะสมมา ให้โอกาสแก่คนที่ด้อยโอกาส แต่ไม่ใช่ให้คนซึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเลย พระวินัยก็ไม่รักษา พระธรรมก็ไม่ได้ศึกษา แล้วทำอะไร แล้วเราจะอนุโมทนาไหม เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ตรงนะคะ ก็คือว่าสามารถที่จะทำให้ รู้เหตุผลตามความเป็นจริงว่า เมื่อไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นคำที่ไม่ตรงกับพระธรรมที่ทรงแสดงไว้ ทั้งหมดทำให้คำที่จริงหรือคำที่ตรงนั้นเสื่อมไปสูญไป ไม่มีใครได้ยินได้ฟัง ได้ยินได้ฟังแต่คำที่ไม่ถูกต้องและไม่ตรง เพราะฉะนั้นก็ไม่อนุโมทนา เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะต้องเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะ และรู้ว่าเป็นไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นในครั้งพุทธกาลเนี่ยค่ะ ผู้ที่สะสมมาที่จะสละอาคารบ้านเรือนนะคะ พร้อมที่จะประพฤติตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงขอบวช เมื่อบวชแล้วบวชทำไมคะ ฟังพระธรรมตลอด ไม่ว่าพระผู้มีพระภาคจะเสด็จที่ไหน แม้ว่าจะอยู่ในพระวิหารเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปสู่ที่อื่นนะคะ ติดตามไปเพื่อฟัง เพราะฉะนั้นชีวิตของบรรพชิตในครั้งนั้นนะคะ ก็ศึกษาธรรมะและประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย ด้วยความเคารพอย่างยิ่งว่า แม้ความประพฤติก็ต้องขัดเกลาผิดจากเพศคฤหัสถ์
ครับก็เป็นการสนทนาที่ มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับท่านอาจารย์ครับ เพราะว่า คือในช่วงหลังๆเนี่ยครับก็จะได้กล่าวถึงความเป็น พระภิกษุนะครับ ซึ่งก่อนจะจบนี่นะครับก็ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ สรุป พระสูตรสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ อัคคิขันธูปมสูตรนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับ เจ็ดประการ เพื่อกล่าวให้ได้เข้าใจจริงๆนะครับว่า พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนี้นะครับ เกื้อกูลจริงๆ เกื้อกูลสำหรับทุกคนผู้ที่ มีโอกาสได้ยินได้ฟังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเพศบรรพชิต เป็นเพศที่สละอาคารบ้านเรือนสละทรัพย์สมบัติแล้ว จริงใจที่จะน้อมประพฤติตามพระธรรมวินัย แต่ถ้า ไม่ประพฤติตามพระวินัย เป็นผู้ที่ไม่จริงใจที่จะขัดเกลากิเลสนะครับ ก็มีชื่อเรียกมากมายนะครับ ว่าเป็นภิกษุทุศีล เป็นภิกษุลามก เป็นภิกษุประพฤติชั่ว เป็นภิกษุเน่าใน เป็นภิกษุเพียงดังอยากเยื่อ เป็นภิกษุผู้มีกรรมอันปกปิด สารพัดที่จะกล่าวถึงในความประพฤติที่ไม่ถูกต้อง นะครับ พระพุทธพจน์นะครับ ก็คือ การที่นอนกอดกองไฟ ยังจะดีกว่า พระภิกษุ กอดในสิ่งที่ไม่เหมาะควร อย่างเช่นเพศสตรี เพราะว่าการกอดกองไฟก็ ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่การทำอย่างนั้นอบายภูมิแน่นอนนะครับ นี่คือหนึ่งนะครับ สองก็คือการเอาเชือกหนังนี่ครับ ไถไปหรือว่าถูไปที่ขาทั้งสองข้าง ไถไปลากไปลากมาจนกระทั่งถึงกระดูก ยังดีกว่าการที่พระภิกษุยินดีในการกราบไหว้ของคฤหัสถ์เพราะว่าตัวเองเป็นผู้ทุศีล การกระทำอย่างนั้นนะครับ การเอาหนังอันคมนี่ครับ ขัดถูจนกระทั่งตัวเองได้รับบาดเจ็บนี้ครับ ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่ว่าความเป็นผู้ทุศีล เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ การที่เอาหอก ชโลมด้วยน้ำมัน แทงเข้าไปที่กลางอก ยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล ยินดีในการ ประคองอัญชลี อันนี้ยังไม่ถึงกราบไหว้ แต่ว่าเพียงแค่ประคองอัญชลี การกระทำอย่างนั้น ได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่ว่าภิกษุผู้ทุศีล ยินดีในการประคองอัญชลีของคฤหัสถ์ เพราะว่าตัวเองไม่มีคุณธรรมนะครับ ประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรก็เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ การที่ เอาแผ่น เหล็กร้อนๆแนบกาย ยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล ครองจีวรที่คฤหัสถ์ถวายด้วยศรัทธา เพราะว่าการเอาเหล็กแผ่นเหล็กแนบกาย ตายไปก็ไม่เป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ แต่ว่าความเป็นผู้ทุศีล เป็นเหตุให้ตัวเองเกิดในอบายภูมิ นะครับ การที่ นั่งบน เตียงตั่ง ร้อนๆเป็นเหล็กนะครับ ยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล นั่งนอนบนเตียงตั่งอาสนะที่ ชาวบ้านหรือว่าคฤหัสถ์ถวายด้วยศรัทธา เช่นเดียวกันเลยนะครับ อีกสองข้อนะครับ การที่ถูกง้างปากด้วยขอเหล็ก แล้วเอาก้อนเหล็กแดงใส่เข้าไปลงในปาก ไปทำลายอวัยวะต่างๆ จนกระทั่งถึงข้างล่าง ยังประเสริฐกว่าการบริโภคก้อนข้าวที่ชาวบ้าน ถวายด้วยศรัทธา แสดงถึงความบริสุทธิ์มากเลยนะครับ ว่าใครคือผู้ที่เหมาะควร ต่อการที่จะได้รับ ก้อนข้าวที่ชาวบ้านถวายด้วยศรัทธา ก็ต้องเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เท่านั้น ไม่ใช่ภิกษุผู้ทุศีล และข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือ การที่ถูกจับโยนลงไปใน หม้อเหล็กแดงทั้งตัวเลยนะครับ ยังประเสริฐกว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีล ใช้สอยวิหารหรือว่าอาวาสที่คฤหัสถ์ถวายด้วยศรัทธา นี่ครับทั้งหมด เจ็ด ข้อ เจ็ด ประการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งก็ละเอียดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือกล่าวโดยสรุป พระธรรมคำสอน ในส่วนนี้เนี่ยครับ เกื้อกูลมากเลยนะครับ ภิกษุ หกสิบ รูป กระอักเลือด แสดงว่าเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นภิกษุปาราชิกนะครับ อีก หกสิบ รูป ลาสิกขา เพราะว่าตัวเองประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรมากมายนะครับ อีก หกสิบ รูปถึงความเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ในพระธรรมวินัย แล้วก็ได้รับการเกื้อกูลจากพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงครับ นี่ก็กราบท่านอาจารย์ครับ เพราะว่าก็ได้ฟังที่ท่านอาจารย์ได้สนทนาในรายการแนวทาง แล้วก็ประทับใจในพระสูตรนี้มากเลยครับ ที่แสดงไว้เตือนไว้อย่างดีมากว่าความเป็นภิกษุผู้ทุศีลนั้นเป็นโทษมากครับ ล่วงละเมิดพระวินัยและไม่กระทำคืนให้ถูกต้อง ถ้ามรณภาพลงครับ ก็เป็นผู้มีอบายภูมิเป็นที่ไปในเบื้องหน้าครับ ท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ตรงนะคะ และเห็นคุณของพระธรรม เพราะว่าจะเกิดในนรกนี่นานมากกว่าจะพ้นนรกได้ แม้เปรตนะคะ แม้สัตว์เดรัจฉานก็แล้วแต่ภพภูมิว่าจะมากน้อยแค่ไหน กว่าจะได้เป็นมนุษย์ เพราะต้องเป็นผลของกรรมดีนะคะ และเป็นมนุษย์ที่ประกอบด้วยปัญญา เพราะว่าได้เคยได้ฟังธรรมะ ได้พิจารณาไตร่ตรองเข้าใจ แล้วก็เห็นโทษของอกุศล เพราะฉะนั้นการที่เป็นผู้ที่หวังดี แล้วก็กล่าวข้อความในพระไตรปิฎก ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ปฏิญาณนะคะ โดยการบวชว่าเป็นเพศบรรพชิตได้สำนึกในสิ่งที่ถูกต้องว่าเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยหรือเปล่า เพราะเหตุว่าถ้าไม่สามารถจะเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยได้นะคะ ลาสิกขาบทสึกออกมาเป็นคฤหัสถ์นะคะ ก็จะพ้นจากโทษที่ผิด แต่ว่าถ้าบวชใหม่นะคะ ก็ต้องปลงอาบัติทั้งหมดที่ยังไม่ได้ปลงก่อนที่จะลาสิกขา แต่ยังมีข้อปลีกย่อยอีกมากนะคะ แต่ประโยชน์ที่สุดก็คือว่าถ้าเป็นพระภิกษุตามพระธรรมวินัยไม่ได้ เป็นโทษมากกับตนเอง ก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนจะพิจารณาว่าจะหวั่นเกรงโทษนั้นไหม เพราะว่าข้อความในพระไตรปิฎกก็แสดงโทษไว้มาก
ตื่นเถิดเราชาวพุทธหยุดหลับไหล เรียนธรรมะพระวินัยให้กระจ่าง ช่วยกันฟื้นคืนพระธรรมเครื่องนำทาง ตามแบบอย่างเมื่อครั้งพระพุทธองค์ ตื่นเถิดตื่นเถิดเราชาวพุทธ หยุดการทำลายวินัยสงฆ์ ศึกษาธรรมะให้มั่นคง รวมกันจะลงพระสัทธรรม ตื่นเถิดเราชาวพุทธหยุดหลับไหล เรียนธรรมะพระวินัยให้กระจ่าง ช่วยกันฟื้นคืนพระธรรมเครื่องนำทาง ตามแบบอย่างเมื่อครั้งพระพุทธองค์ ตื่นเถิดตื่นเถิดเราชาวพุทธ หยุดการทำลายวินัยสงฆ์ ศึกษาธรรมะให้มั่นคง รวมกันจะลงพระสัทธรรม